ทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวให้ชัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสหกรณ์สังคมบ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ วันนี้ผมพาท่าน มาพูดถึงมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมจะหยิบยกมาเพื่อประกอบ การพูดเรื่องการยกเลิกหรือตรากฎหมายโดยเปิดให้มีการรับฟังเสียงของประชาชนนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งแล้วก็ต้องตั้งคำถามว่าทำไมการเลือกตั้งแบบบัตรหนึ่งใบจึงทำให้นักการเมืองเกลียดนะครับขออาศัยรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ใช้สิทธิสะท้อนเสียงของประชาชนแม้รัฐจะไม่ยอมเปิดพื้นที่ให้แสดงความคิดเห็นก็ตามดังนั้น ผมขอพูดดังนี้ครับ หนึ่ง เลือกตั้งบัตรใบเดียวคือการควบคุมคุณภาพการเลือกตั้งแทนว่าที่นะครับ เลือกตั้งบัตรใบเดียวคือการควบคุมคุณภาพของการเลือกตัวแทนว่าที่สสเขต พูดเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ สอง เลือกตั้งบัตรใบเดียวคือการคัดกรองอุดมการณ์พรรคการเมืองให้สอดรับกับคุณภาพในการเลือกตัวแทนพรรคการเมืองของแต่ละพรรคการเมืองหรืออาจใช้ชี้วัดเรตติ้งพรรคการเมืองในคราวเดียวกัน หมายเหตุก็คือ หากพรรคการเมืองดีนะครับ แต่เลือกตัวแทนพรรคผิดประชาชนเกิดความลังเล ทำให้จำนวนสสเขต จะชนะน้อยกว่าคะแนนนิยมพรรคโดยรวมได้ ซึ่งแสดงว่าพรรคการเมืองนั้นเน้นสร้างกระแสพรรคแต่ลืมควบคุมคุณภาพ ในการคัดสรรตัวแทนพรรคนั่นเองครับ นี่คือสาระสำคัญเหมือนกับพรรคพลังประชารัฐครับ ไปดูดนะครับพรรคประชาธิปัตย์มาดูดพรรคเพื่อไทยมานู่นนี่นั่น บางคน ทำไมคุณไม่อยู่พรรคเดิมอ่ะกลัวแพ้ขนาดนี้เลยเหรอ พอย้ายพรรคเกิดความลังเลทันทีครับ ในจังหวัดจันทบุรีก็มีตัวอย่างให้เห็น นะครับอย่างเช่นสารวัตรต๊อกของพรรคอนาคตใหม่หาเสียงเก่งมาก เกิดความลังเลเหมือนกันนะครับบางคนเห็นคุณธนาธรยังใหม่อยู่ ก็ไม่รู้จะยังไง หาเสียงก็ ก็เก่งธนาธรก็แรงกระแสดีกระแสดี นะครับแต่ก็บางคนก็ไม่มั่นใจ จะเลือกดีไม่เลือกดีแต่บังเอิญ นะครับดอกเตอร์สารวัตรต๊อกนั้น เป็นคนที่มาจากเสื้อแดงเนาะ แล้วก็เป็นเด็กวัดป่าคลองกุ้งซึ่งจะมีฐานลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อลี เยอะพอสมควรนะครับผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านพ่อลีเหมือนกัน นะครับก็คิดว่าอ่ะ หลับบ้านเรานี่ก็ เด็กวัดป่าเนาะอะไรเงี้ย ก็คิดคิดมาคิดไปครับกระแส ในเรื่องของ การใกล้ชิดประชาชนเนี่ยของดรสารวัตรต๊อกเนี่ยดีกว่าคุณธวัชชัยอนามพงษ์เยอะ นะครับแต่กระแสพลังประชารัฐของลุงตู่ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าดี ทำให้คะแนนเนี่ยออกมาสูสีพอสมควรครับแต่ท้ายที่สุดแล้วพรรคอนาคตใหม่นะครับ ก็ กวาดที่นั่งไปสามเขต แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันเลยในสามเขตเนี่ยนะครับ ของ ดรสารวัตรต๊อกเนี่ยเจอคู่ปรับที่ค่อนข้างจะหินนะเพราะคุณธวัชชัยนี่ถือว่ามีฐานคะแนนนิยมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ถือได้ว่าจุดพลิกผันเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการย้ายพรรคนี่แหละทำให้เกิดความลังเลว่าตกลงแล้วทำไมต้องทำอย่างนี้คนที่เคยเลือกก็ไม่เลือกนะครับคนที่แบบอ่ะก็ต้องเลือกนะเพราะว่าอยู่พรรคเดียวกับลุงตู่ ก็ต้องเลือก แล้วก็มี คนเอ้ย เอาละ เลือกของใหม่เลยดีกว่า นะครับชิมลางชิมลาง คนที่รู้สึกผิดหวัง กับพรรคประชา สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ย้ายมาซบพรรคพลังประชารัฐ ก็ใช้คะแนนนี้แหละครับโยนให้พรรคอนาคตใหม่ เรียบร้อยครับชนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และสะท้อนเรื่องจริงในการที่คุณไม่เคารพเรื่องการทำ primary vote คุณไม่หยั่งเสียงกับประชาชนก่อนนะ เขาย้ายพรรคมาแล้วมาลงแล้วเนี่ย คนจะลังเลอยากจะเลือกไม่เลือก คุณคำนึงถึงแต่คนที่อยู่ในคณะตัวเอง ในระบบของคณาธิปไตย ท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะไปขอคะแนนนิยม ในระบอบประชาธิปไตยมันก็มีความลักลั่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียว แล้วก็หารห้าร้อยเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดคือน่าจะหารห้าร้อยด้วยนะ เป็นระบบที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ประหยัดงบประมาณของรัฐที่สำคัญที่สุดคือทำให้พรรคการเมืองนั้น ถูกตีกรอบให้ต้องใกล้ชิดประชาชน ทั้งระดับผู้นำพรรคแล้วก็ ลูกกระจอกอะนะคือสสเขตอะก็ต้องทำมืออ่าเรียกว่าจับมือทำงานการเมืองร่วมกัน ไม่ใช่ต่างคนต่าง หา วิธีการหาเสียงของแตกต่างกันนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับนั่นก็คือในเรื่องของกระแสพรรคอย่างพรรคอนาคตใหม่เนี่ยสสเขตเนี่ยได้น้อยกว่า ก็จริงแต่คะแนนนิยมของพรรคเนี่ยค่อนข้างสูง ดังนั้นก็ถูกแบ่งสรรปันส่วนให้เกิดที่นั่งในรัฐสภา นั่นก็คือ ตัวแทนสสบัญชีรายชื่อ มีจำนวนมากพอสมควรครับอันนี้แหละคือสิ่งที่อยากให้เห็นครับ อันนี้ก็ เป็นคำถามเนาะ อ่า ว่าถ้าบัตรสองใบจะหารห้าร้อยได้หรือไม่ นะครับ ทีนี้เลือกตั้งนะครับแต่เดิมนะครับสสบัญชีรายชื่อมีหนึ่งร้อยห้าสิบคน นะครับแล้วก็คิดสัดส่วนจากห้าร้อยคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ต้องให้กกตมาบอกว่าทำไมกกตไม่ออกสื่อให้คนเข้าใจสักทีมงุมมากาหลากับการที่เรียกว่าสอดไส้กฎหมาย ไม่รับฟังเสียงของประชาชนซะเลย แต่เวลาเลือกตั้งอยากจะให้ประชาชนไปเลือกสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนเนี่ยในในในการแบ่งเขตใหม่แล้วก็กฎหมายใหม่เนี่ยเขาจะมีการแบ่งเขตการเลือกตั้งสี่ร้อยเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน โดยคิดสัดส่วนจากการหารห้าร้อยได้หรือไม่ นี่คือสิ่งสำคัญครับ เป็นการตั้งคำถามอีกเหมือนกันว่าทำไมไม่เอาจำนวนสสเขตหาร เพราะเป็นการจำลองบริบทพื้นที่ซึ่งเป็นฐานคะแนนดิบของการเลือกพรรคการเมืองให้ได้สสบัญชีรายชื่อเป็นการผกผันกันนะนะ ผมก็ตั้งคำถามว่าเออทำไม บังเอิญกกตตกคณิตศาสตร์ คำตอบคือเป็นแบบนี้แล้วก็สสบางท่านก็คือไม่ชอบคณิตศาสตร์ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอัลกอริทึม ในอธิบายสั้นๆให้เข้าใจ เห็นรูป นะครับเห็นรูปเห็นร่างหรือเป็นนามเห็นรูปธรรมมากขึ้น อ่ะ ว่ากันไปเจ็ดนาทียังไม่ได้เข้าเรื่องเลยเนาะ เปลี่ยนเลือกตั้งจากบัตรหนึ่งใบเป็นบัตรสองใบนั้นข้อดีคือบัตรสองใบคือการให้เลือกอุดมการณ์พรรคการเมืองตรงไปตรงมาได้มากขึ้นครับ ข้อเสียบัตรสองใบคือพรรคการเมืองให้ความสำคัญกับการสร้างกระแสพรรคมากกว่าการคัดสรร ว่าที่สสเขตครับ แล้วก็ข้อเสียอีกนั่นก็คือเมื่อเป็นบัตรสองใบแล้วสสเขตจะอาศัยกระแสพรรคการเมืองหาเสียงได้ง่ายขึ้นเพราะหากเลือกพรรคก็ต้องรู้สึกเกรงใจพรรคนั้นด้วย เหมือนผมอยากจะเลือกพรรคก้าวไกล เห็นชัดๆเลยอะแบบ มือข้างขวาบัตรพรรคก้าวไกลมือข้างซ้ายก็ต้องเป็นพรรคก้าวไกลด้วยเพราะเกรงใจ มันคือธรรมเนียมหรือว่าเป็นหลักจิตวิทยาเลยนะครับ ได้พี่ก็กลัวเสียดายน้องอ่ะได้พี่ถ้าไม่ได้น้องในสภาก็แย่ใช่ไหม เพราะว่าสสเขตอ่ะ ชัวร์กว่าสสบัญชีรายชื่อไง เห็นไงชั่งน้ำหนักง่ายไง นั้นเอาแพ็คคู่เลยจบนะแต่ถ้าเป็นบัตรใบเดียว ก็ ถ้าใจเราเทในเรื่อง ของการเลือกสสเขตคือเลือกคนมาดีอ่ะ ขาดเลยอ่ะพรรคเลวก็เลวก็ลากก็ไม่เป็นไรสสเขตดีอ่ะ เทอ่ะก็เลือกเลยสสเขตบังเอิญพรรคนั้นดีมากเลยแต่สสเขตแย่มากเลย แย่มากเลยลังเลลังเลเอาอะไรพรรคนี้ดีอ่ะอุดมการณ์โดนใจก็เลือกเลย เป็นบัตรใบเดียวที่มีการซ่อน คะแนนแฝงก็คือคะแนนบัญชีรายชื่อหรือเรตติ้งพรรคเอาไว้อยู่ในบัตรใบเดียวแต่บัตรสองใบไม่ชัดเจน แต่ก็มีข้อเสียอีกเหมือนกันเห็นไหมครับต่างฝ่ายต่างมีข้อเสียแล้วก็มีข้อดีที่แตกต่างกันนะครับ แต่ทั้งนี้อยู่ที่เราใช้ถ้าเราสร้างความเข้าใจ ลดงบประมาณของรัฐได้ยิงนกนัดเดียวได้คำตอบทางรัฐสภาเนี่ย ผมว่านะ ดีกว่าเยอะ นะครับดีกว่าเยอะ แล้วก็ใช้โปรแกรมอัลกอริทึมในการคำนวณ หาสัดส่วนสสเข้าไปนั่งในระบบบัญชีรายชื่อ ผมว่าน่าจะดีกว่า นะครับผมมองแบบนี้นะในระยะยาวนี่ดีแน่ๆระยะสั้นอาจจะถกเถียงกันไปก่อนว่าบัตรใบเดียวแย่ก็ได้ นะครับ เอาละครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด นะครับต่อไป หน้าที่หกครับ ว่าและกินรวบเวลาเกือบสิบนาที การกำหนดเขตการเลือกตั้งนี่ก็คงพูดไปแล้วนะครับ เขากำหนดเขตการเลือกตั้งเอาไว้นะครับไม่ใช่เกี่ยวข้องกับอุดมการณ์พรรคแต่เกี่ยวข้องกับเขตบริบทพื้นที่ นะครับอย่างเช่นหลักสี่จตุจักรเนี้ยนะครับรวมกันแบบนี้เป็นต้นนะครับก็มีเขตเอามารวมกันเป็นเขตการเลือกตั้งขึ้นมาบริบทพื้นที่แล้วก็จำนวนประชากร แต่เรื่องอุดมการณ์พรรคนี่สิครับถ้ากระจายไปสี่ร้อยเขตเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่า สี่ร้อยเขตเราเนี่ยอุดมการณ์พรรคของเราเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ย ตอบโจทย์ สังคมในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นพรรครักผืนป่าเงี้ยคนรักคนรักผืนป่ารักอนุรักษ์ธรรมชาติเยอะเลยรวมๆกันเนี่ยแล้วปุ๊บ ชัดเจน คุณได้ดาวหนึ่งดาวได้ดาวสองดาวนั่งในรัฐสภาได้อย่างนี้เป็นต้น อุดมการณ์พรรคการเมืองที่ดีคืออะไรครับ ผมมีนิยามสั้นๆเอาไว้ อย่างนี้นะครับ แนวคิดในการขับเคลื่อนการเมืองหรือการผลักดันกฎหมายการต่อสู้เพื่อการเข้าถึงสิทธิ์การต่อสู้เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม และด้านอื่นๆอีกมากมายครับให้ดีขึ้นหรือให้เกิดขึ้นเป็นต้น รวบรัดตัดความพูดถึงอุดมการณ์ที่มีความหลากหลายขึ้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็มีการผันผวนและเปลี่ยนแปลงไป ผมสรุปใจความสั้นๆให้ท่านได้พิจารณาดังต่อไปนี้ครับ ในปัจจุบันอุดมการณ์หลักการเมืองนะครับ อุดมการณ์การเมืองหรืออุดมการณ์หลักทางการเมืองนั้น จะมีความเหมือนกันแต่อุดมการณ์รองนั้นแตกต่างกันครับทำให้พรรคการเมืองมีจำนวนเพิ่มขึ้นซึ่งแตกต่างจากเดิมในอดีตซึ่งในอดีตนั้นความคิดทางการเมืองของประชาชนจะมีความเหมือนกันทั้งสาระและรายละเอียดซึ่งไม่ค่อยแตกต่างกันหรือถ้าแตกต่างกันก็แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงเรียกว่าออกเป็นขั้วทางการเมืองกันไปเลยครับ นี่คือสิ่งสำคัญครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงสักขนาดนี้ เราเกิดคู่ขัดแย้งเรื่องหารร้อยและหารห้าร้อยแต่ใช้แนวความคิดเดียวกันคือ คำนวณจากคะแนนอะไรก็ไม่รู้ที่ยังไม่รู้เลยจะได้เท่าไหร่ นั่นก็คือจำนวนสสนะครับแต่เรารู้ละจำนวนสสที่ต้องการคือเท่าไหร่ เช่นสสบัญชีรายชื่อต้องการหนึ่งร้อย สสทั้งรัฐสภาต้องการห้าร้อย แต่ก็คือสิ่งหนึ่งที่มีความผกผัน กันได้โดยที่ไม่ได้มีหลักยึดเลยว่าจะชี้วัดเกี่ยวกับความต้องการหรือความพึงพอใจของประชาชนเนี่ยอยู่ตรงไหน การเลือกจำนวนสสร้อยร้อยคนกับจำนวนสสห้าร้อยคนในการหารเนี่ย คือความคิดของนักการเมืองครับเขาใช้บริบทของจำนวน ผู้ที่จะมีอำนาจอยู่ในรัฐสภามาเป็นตัวหาร แต่ถ้าเป็นหารสี่ร้อยคือสะท้อนนะครับความพึงพอใจของประชาชนในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเจาะไปที่หารสี่ร้อยโดยตรงเพื่อประหยัดเวลากันนะครับ หารสี่ร้อยเนี่ยคือใช้คะแนนเสียงทั้งสี่ร้อยเขตมาคิดหารด้วยเขตการเลือกตั้งจำนวนสี่ร้อยเขตครับสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนหารด้วยบริบทพื้นที่ จำนวนสี่ร้อยเขตจัดสรรที่นั่งให้เสียงข้างมากอย่างน้อยหนึ่งที่นั่งอันนี้เป็นหลักการผมนะ กฎหมายเดิมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราจัดสรรที่นั่ง อย่างน้อย ให้เสียงข้างมากคือผู้ชนะลดหลั่นกันมานะครับ ผมถือว่าเรียกเป็นเสียงข้างมากนะครับก็คือมีสสเขตนะ เอ๊ะถ้าเกิดเขาสสเขตเนี่ย ล้นและเหมือนพรรคเพื่อไทยในคราวนี้นะครับ ไม่เป็นไร จัดสรรหัวหน้าพรรคให้อย่างน้อยหนึ่งที่นั่งก่อนเลย นะครับ อย่างน้อยๆคือสบายใจแล้วนะ มีคนคุมพรรค ในรัฐสภาแล้วนะ จากนั้น พอเราได้สสนะครับบัญชีรายชื่อเพื่อเสียงข้างมากที่จะเข้าไปนั่งบริหารจัดการสมาชิกพรรคของตนที่ทำหน้าที่สสเขตแล้ว อย่างน้อยหนึ่งที่นั่งแล้ว มาจัดสรร ที่นั่งเสียงข้างน้อยนะครับ ให้ได้ที่นั่งในรัฐสภา กันบ้างจนเต็มนะของเขาต้องต้องเต็มนะโดยว่าเขามีได้สามที่นั่งเงี้ยเขาได้ดาวเลยเขามีคะแนนนิยมคือจำนวนผู้มีสิทธิ์รับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับ จำนวนกี่ล้านคนก็ไม่รู้ละเอาสี่ร้อยหารจากนั้นก็เหลือ และ จำนวนกี่แสนคนถึงจะได้ เป็นสสได้ได้คะแนนนิยมจากประชาชนกี่แสนคนล่ะ ถึงจะได้นั่งในรัฐสภาเงี้ย อาจจะประมาณ เจ็ดหมื่น คน หนึ่งแสน คน อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ แต่ผมคิดว่า ถือว่าดีนะถ้าสักประมาณ เจ็ดหมื่น คนหรือสักประมาณแสนสองอะไรอย่างเงี้ยถ้าหารแล้วนะออกมาได้สักประมาณ เจ็ดหมื่น หรือแสนสองเงี้ย แล้วคิดดูเขตการเลือกตั้งเนี่ยจะมีความผกผันไปตามบริบทพื้นที่ที่กกตเขากำหนด ไอ้ตัวเขตการเลือกตั้งเนี่ย จะเป็นตัวแปรที่เราไม่ต้องไปคำนวณมากถ้ามีการขยายเขตการเลือกตั้งบริบทพื้นที่เขาคำนวณไว้อยู่แล้วจากนั้นจำนวนเขตการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นตัวหารทำให้เห็นถึงบริบทพื้นที่สะท้อนไปถึงความชื่นชอบในอุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคการเมืองต่างๆและยังเป็นตัวชี้วัดได้ว่าคุณจะได้ดาวพอที่จะไปนั่งในสภาเป็นเสียงข้างน้อยได้หรือไม่ นี่คือสิ่งสำคัญครับ จากนั้นแล้วเราเราจัดสรรเสียงข้างน้อยได้แล้วสสบัญชีรายชื่อในเสียงข้างน้อยได้แล้วนะครับ ก็จัดสรรในเรื่องของ นะครับสสบัญชีรายชื่อเติมให้เต็มกับเสียงข้างมาก เท่านั้นเองครับ เพราะว่าบัญชีรายชื่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นรัฐมนตรีไง แต่ก่อนผมเข้าใจว่าบัญชีรายชื่อคือการยกเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีเออเนี้ยน่าเล่น น่าจะใช้แบบว่าอ้าวรัฐมนตรี นะครับและคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเกี่ยวข้องกับนักอ่าเรียกว่าข้าราชการการเมืองที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ กรรมาธิกรกรรมาธิการต่างๆเสนอมาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรายการหนึ่งร้อยชื่อ ของพรรคฉันเนี่ยฉันต้องการแบบนี้ ถ้าดีอย่างเงี้ยเขาก็เลือกทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อครับจบครับได้ห้าร้อยคนเขตเดียวเอ้ยพรรคเดียวไปเลย นะแต่นี้จริงๆไม่ใช่ไงเมื่อไม่ใช่ก็ห้ามแหกขี้หูแหกขี้ตาหลอกประชาชนดิ ให้ประชาชนสามารถที่จะ ส่งตัวแทนที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองของตัวเองเนี่ยเข้าไปนั่งในรัฐสภาได้บ้างสินะครับ สิ่งเหล่านี้ผมมีหมายเหตุไว้ว่าหารสี่ร้อย จากสิ่งที่ผมคิดเนี่ยนะครับหรือสะท้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมชาติได้ฟังได้เห็นเนี่ยนะครับเพราะว่าสอดรับกับบริบทสังคมครับ สะท้อนอุดมการณ์ทางการเมือง นะครับในสังคมนะครับให้ไปอยู่ในระบบรัฐสภาหรือการเมืองการปกครอง และก็มีอำนาจทางกฎหมาย เพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนอุดมการณ์ทางการเมืองในสังคมได้ดีขึ้นครับ พรรคเล็กเกิดได้พรรคใหญ่กลางยากนี่คือการควบคุมอำนาจหรือสร้างดุลยภาพของอำนาจอิทธิพลทางการเมืองในรัฐสภาไม่ให้เฟ้อเกินไปเหมือนสมัยก่อนด้วยครับ อ่ะผมจะไม่อธิบายเรื่องหารร้อยหรือหารหนึ่งร้อยแล้วกันเนาะเพื่อรวบรัดตัดความกันละกัน ทีนี้ผมอยากจะบอกว่ามาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นเนี่ย กำหนดไว้นะครับนั่นก็คือรัฐพึงจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็น และยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็น หรือไม่สอดรับหรือสอดคล้องกับสถานการณ์นะครับ บังเอิญจอผมกระพริบนะผมขออ่านใหม่แล้วกันนะ รัฐพึงจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็นและยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้องกับสถานการณ์หรือที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพโดยไม่ชักช้าเพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชน และดำเนินการให้ประชาชนเข้าถึงตัวบทกฎหมายต่างๆได้โดยสะดวกและสามารถเข้าใจกฎหมายได้ง่ายเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้องก่อนการตรากฎหมายทุกฉบับ รัฐ พึงจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมายอย่างรอบด้านและเป็นระบบ รวมทั้งเปิดเผยผลการรับฟังความคิดเห็นและการวิเคราะห์นั้นต่อประชาชนและนำมาประกอบการพิจารณา ในกระบวนการตรากฎหมายทุกขั้นตอน อันนี้ก็คือสภาล่มเนี่ยก็คือขัดต่อ รัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด อย่างชัดเจน ผมก็ร้องเรียนไปเลย กดสายหนึ่ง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  ว่าวกันซื่อๆผมอยากฟังเหตุผลทำไม พลิกลิ้นกลับไปกลับมาและไม่มีเหตุผล เมื่อเราแสดงเหตุผลกันชัดเจนแล้วก็ยกมือสนับสนุนหารห้าร้อยไปแล้ว แต่ถ้าคุณเห็นอย่างอื่นแตกต่างเหมือนที่ผมเห็นแตกต่าง อันนี้เข้าใจได้ว่าคุณก็ต้องแสดงความคิดเห็นเหมือนกันไม่ใช่ walk out เพราะคุณกินเงินภาษีอากรราษฎรและคำถามของสังคมรอรับฟังอยู่ในมิติต่างๆให้รอบด้าน อ่ะใจความที่สามครับเมื่อกฎหมายมีผลใช้บังคับแล้วรัฐพึงจัดให้มีการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายทุกรอบระยะเวลาที่กำหนด โดย ขอโทษนะครับโดยรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องประกอบด้วยเพื่อพัฒนากฎหมายทุกฉบับให้สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป ไอ้เนี่ยกฎหมายการเลือกตั้งที่ว่ามันเนี่ยแก้ไขยังไม่ครบเลยในบริบทในโครงสร้างต่างๆก็เสนอแล้วแล้วบอกว่ากฎหมายที่มีอยู่มันไม่ดีไงก็เลยต้องแก้บ้านพ่อมึงดินี่พูดคำนี้เลย บ้านพ่อมึงดิพ่อมึงสอนมาหรือไง ก็โครงสร้างกฎหมายที่มึงร่างมาเนี่ยมันยังไม่ครบองค์ประกอบก็คือยังไม่สมบูรณ์ไง จะไปตีรวนเกี่ยวกับกฎหมาย การเลือกตั้งบัตรหนึ่งใบบอกไม่สมบูรณ์ไม่ดีก็เลยแก้ ต้องพูดว่าบ้านพ่อมึงดิสอนมาหรือไงต้องพูดคำนี้นะครับกับไอ้นักการเมืองหรือสสท่านใดที่พูดออกทีวีเนี่ยผมฟังแล้วทุเรศนะ ผมขอใช้คำแรงๆเลยนะ เพราะคุณมีพ่อมีแม่ แต่ทำไมคุณไม่ปรึกษาพ่อแม่ก่อน ว่าทำแบบนี้เป็นการรับฟังเสียงของประชาชนไหม และเป็นการตีรวนที่เป็นภาระให้ประชาชนต้องปวดหัวไหมในสภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจและก็โรคระบาดเช่นนี้ นี่คือสิ่งสำคัญนะเออ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดผมเนี่ยถือว่าพ่อแม่เนี่ย เป็นผู้ที่ เรียก ประสิทธิ์ประสาท สติสัมปชัญญะให้ ในเรื่องของความคิดเลย นะครับผมขอใช้คำแรงๆเลยนะ พูดกันบล็อกกันซื่อๆตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าการร่างกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบเนี่ย เรื่องหารร้อยหารห้าร้อยคุณยังคิดไม่เสร็จกันเรื่องโครงสร้างการแก้ไขมาตราอื่นก็ยังไม่เรียบร้อยโครงสร้างของกฎหมายคุณยังไม่มีเลย เรียกว่า อย่าเรียกว่ายังไม่เสล็ดน้ำเลยนะ เรียกว่าเหมือนกับแบบ นกกระจอกอ่ะ แล้วคุณจะไปโจมตีกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวเนี่ยหรือมาตรา เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองที่คุณยกเลิกเนี่ย เขาสมบูรณ์แล้วไงเขาเลือกตั้งได้แล้วด้วยเออ แต่คุณน่ะมันยังไม่มีเลยยังไม่รู้เลยจะเป็นลูกผีลูกคน และที่สำคัญประตูบานแรกคุณก็เอาตีนถีบนั่นคือประตูการรับฟังเสียงของประชาชน อันนี้ต่างหากล่ะ ถ้าตุลาการตัดสินโดยไม่สนใจมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ก็ครบครับ สามอำนาจอธิปไตยของเรา สามอำนาจนะครับฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการก็เหมือนกันหมดแล้วทีนี้งานเข้าแล้วประชาชนก็ไม่ต้องแล้วนะครับต่อจากนี้ไปหมดศึกนี้ปุ๊บปิดปากให้เงียบไม่ต้องแสดงความคิดเห็นใดๆนะครับ เพราะว่าเราจะเป็นกาฝากของสังคมไทยนะครับ อันนี้คือบทวิเคราะห์ชัดๆเลยนะตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด นี้ เพราะว่าเกิดปัญหาขนาดนี้ ประตูศาลเปิดปั๊บศาลท่านก็ต้องรู้แล้วล่ะปัญหาทางสังคมเกิดจากกฎหมายฉบับนี้ที่แก้เนี่ย ฝ่ายบริหารเสนอกราบบังคมทูลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อลงทรงลงพระราชพิธีนั่นก็คือขั้นตอนของฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารมีเป็นผู้สนองรับราชโองการคือนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับส่วนประตู นะครับเรียกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เอ่อ ยังไม่หนึ่งนะ นั่นก็คือคุณชวนหลีกภัย รับร่างการแก้ไขนะครับรัฐธรรมนูญจากคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นกฎหมายนะครับที่เกี่ยวพันกับคณะรัฐมนตรีเข้ามาในสภา อันนี้ก็ถือว่า แย้มประตู แต่คนที่แบบฉุดเข้ามาในประตูจริงๆแล้วก็เปิดประตูให้ฝ่ายบริหารทำอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เรียกว่าเป็นเผด็จการฝ่ายบริหารไปก่อนนะ ก็คือโยนเผือกร้อน ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ฟังเสียงคัดค้านใคร ใช้ใช้อำนาจตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทันทีเมื่อสื่อประโคมข่าวเกิดกระแสแบบนี้ก็คือเป็นหลักฐานชัดเจนแล้วว่าเบรกไว้ก่อนดีกว่าไหม เพราะไม่จำเป็นจะต้องแบบรัฐมีหน้าที่อย่างเดียวครับเพราะมาตรานี้เป็นมาตราที่จะทำให้แก้ปัญหาภายในประเทศเมื่อเกิดการใช้อำนาจรัฐและมีการลักลั่นกันหรือมีการต่อล้อต่อเถียงกันหรือมีความสงสัยในการใช้อำนาจนั้น นี่คือหัวใจสำคัญครับ ผมค่อนข้างดีดีเดือดแล้วนะเนี่ยแล้วก็ขออนุญาตไม่ตัด คำว่า อะไรที่ไม่ดีด้วยนะลืมไปแล้ว <laughs> เอาล่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็รวมๆยี่สิบกว่านาทีแล้ว ผมต้องบอกเลยว่าพ่อมึงเนี่ย <laughs> เออ กฎหมายรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยเราต้องควรปกป้องศักดิ์ศรีอธิปไตยของเรานะ คืออยู่ๆเขาจะมาแก้แล้วก็แก้แบบสัวๆขอไปทีกันนะสภาแล้วก็ walk out กันอย่างเงี้ย ไม่ได้ นี่คือหัวใจสำคัญครับ อืม รัฐพึงใช้ระบบอนุญาตและระบบคณะกรรมการในกฎหมาย เฉพาะกรณีที่จำเป็น พึงกำหนดหลักเกณฑ์การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐและระยะเวลาในการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆที่บัญญัติไว้ในกฎหมายให้ชัดเจนและพึงกำหนดโทษอาญาเฉพาะความผิดร้ายแรง ผมถามหน่อยถ้าพูดถึงกฎหมายการเลือกตั้งก็ต้องมีบทลงโทษนู่นนี่นั่นคือคุณยังไม่ออกแบบโครงสร้างกฎหมายของคุณเลยอ่ะคุณยังไม่รู้เลยว่า เป็นอย่างนี้ต้องแก้กฎหมายตัวนี้ต้องทำแบบนี้เพื่ออันนี้ เออถึงบอกพ่อมึงดิเออ เพราะฉะนั้นแก้กฎหมายบัตรสองใบที่เป็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่คุณทำไม่ถูกต้อง นะครับในกระบวนการทั้งหมดเนี่ย คุณทำไม่ถูกต้อง ผมก็ภาวนาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เห็นไปในทิศทางนี้ นะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อร่วมชาติเลยนะครับเพราะปัญหาในบ้านเมืองเนี่ยรัฐไม่รับฟังเสียงของประชาชนเนี่ย ประชาชนสะท้อนอย่างไรรัฐก็ ดื้อรั้นไม่ฟังเนี่ยไม่รับฟังเนี่ย แล้วยังใช้รัฐสภาตอบโจทย์ความคิดทางการเมืองให้กับพวกตนเนี่ย ไม่เรียกว่าแหกข้อรัฐธรรมนูญก็ต้องเรียกว่าไม่เคารพกฎหมายว่าด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ หรือไม่ แต่ก็ท้ายที่สุดแล้วก็อยู่ที่คนยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ว่าให้พิจารณาประกอบเนี่ยในเรื่องของการใช้มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยหรือไม่ซึ่งคุณหมอระวีเนี่ย ก็อาจจะยื่นก็ได้ เพราะอันนี้คือประตูอันแรกเลยเรียกเป็นยันที่ว่ากันทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น หารร้อยหารห้าร้อยหรือว่าเราจะขอเปิดให้มีการทำประชาพิจารณ์ลงประชามติแก้ไขกฎหมายหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งและพรรคการเมืองเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นยันเลย ประตูเรียกว่าตะปูตัวแรกที่จะ ตอกฝาโลงให้ยุติปัญหาทางการเมือง ซึ่งแน่นอนล่ะถ้าต้องกลับไปใช้กฎหมายเดิมเนี่ย ศาลธรรมนูญนะครับมีสิทธิ์ ที่จะอธิบายความเหล่านี้ให้องค์ประมุขแห่งรัฐก็คือพระมหากษัตริย์ ได้ทรงทราบ ว่าเหตุผลทำไม นะครับการแก้ไขกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราดังกล่าวนั้นต้องตกไป เพราะอะไร เพราะผิดในกระบวนการใด พระองค์ท่านน่ะทรงลงพระปรมาภิไธย ในฐานะการใช้อำนาจฝ่ายบริหาร นะครับ ฝ่ายบริหารเสนอมา รับสนองราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องรับไปเมื่อโยนเผือกร้อนท่านก็โยนเผือกร้อนกลับ ก็เท่านั้นเอง ส่วนฝ่ายนิติบัญญัติจะทำกระบวนการอย่างไรกกต.ทำกระบวนการอย่างไร ท้ายที่สุดจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่กระบวนการนี้ก็อยู่ที่อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ จะพิจารณา จากนั้นก็ต้องถามในเรื่องการเปิดประตูของศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของฝ่ายตุลาการว่า จะยุติปัญหาเหล่านี้เพื่อไม่ให้เป็นดะกะความด่างพร้อย นะครับให้กับประวัติศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไทย อย่างไร เมื่อเราบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยแต่กลับไม่รับฟังเสียงของประชาชน นี่คือหัวใจสำคัญครับ หวังว่านะครับผมอาจจะ รวบรัดตัดความนะครับเราเป็นไทยไม่ใช่เป็นทาสนะครับแต่ทำไมต้องตกเป็นทาส สองบัตรสองสิทธิ์ คือสิทธิ์ที่หนึ่งคือเลือกสสเขตสิทธิ์ที่สองคือเลือกอุดมการณ์พรรค นะครับ หารสี่ร้อยเลือกตั้งกี่เขตสี่ร้อยเขตก็เอาจำนวนเขตเลือกตั้งนั้นหาร รายละเอียดผมพูดไปหมดแล้วเป็นการใช้ อำนาจภายใต้กรอบนะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ วันนี้จากลากันไปก่อนครับ ทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวให้ชัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสหกรณ์สังคมบ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ